วันนี้ทางแอดมินแพรจะมาเล่าที่มาของบริษัท Wanjin Trading จำกัดเป็นที่รู้จักมากขึ้นโดยเริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เรามีคลังสินค้าและโชว์รูมขนาดใหญ่บนพื้นที่กว่า ห้า ไร่ ตั้งอยู่บนถนนนรสิงห์ร่วมใจ ซอยพันท้ายนรสิงห์ ตำบลพันท้ายนรสิงห์ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร เราคือผู้ให้บริการและจัดจำหน่ายเครื่องจักรก่อนพิมพ์ เครื่องจักรหลังพิมพ์แพ็กเกจจิ้งและลูกฟูก รวมทั้งฟิล์มลามิเนต บี โอ พี พี กาวลามิเนต น้ำยา ยู วี ต่างๆ อะไหล่และวัสดุโรงพิมพ์รายใหญ่ในประเทศไทย พรั่งพร้อมด้วยทีมวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ ช่างเทคนิคมีประสบการณ์ทำงานจากต่างประเทศ พร้อมให้บริการลูกค้าทั้งงานซ่อมเครื่อง ระบบไฟฟ้าโปรแกรม พี แอล ซี ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และที